นิทานคลังปัญญาเล่มสองตอนที่เจ็ด ตอนอบรมสติปัญญา มีนักบวชท่านหนึ่งมีความเลื่อมใสศรัทธา ในศาสนาที่เขานับถือเป็นอย่างยิ่ง มักจะตระเวนไปปาฐกถาทุกหนทุกแห่งทั่วประเทศ สั่งสอนผู้คนให้เลื่อมใสศรัทธาในศาสนา มีอยู่วันหนึ่ง ท่านมาถึงเมืองเมืองหนึ่ง ที่เมืองนั้นมีเด็กสาวสามคนมาขอเข้าพบท่าน นักบวชท่านนี้เมื่อพบกับเด็กสาวคนหนึ่ง ก็ไม่พูดอะไรสักคำ พบกับสาวที่สองพูดออกไปแค่สองประโยค พอพบกับเด็กสาวที่สาม นักบวชก็พูดกับเด็กคนนี้อย่างมากมายด้วยความอ่อนโยน คนที่อยู่ข้างๆเห็นแล้วก็แปลกใจ ถามท่านว่าเพราะอะไรการแสดงออกจึงต่างแตกต่างกันไป ใช่หรือไม่ว่าเด็กสาวคนหนึ่งไม่มีความศรัทธา และเด็กสาวคนที่สามมีความศรัทธาอย่างแน่วแน่ นักบวชยิ้มแล้วยิ้มอีก พร้อมกล่าวว่าตรงกันข้ามเลย เด็กสาวที่คนหนึ่งมีความศรัทธาอย่างเคารพเลื่อมใสเป็นที่สุด ดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องพูดอะไร เด็กสาวคนที่สองยังมีความลังเลไม่แน่ใจอยู่บ้าง ไม่ค่อยมีความเชื่อมั่น ดังนั้นฉันจึงคุยกับเธอหลายประโยคหน่อย ส่วนเด็กสาวคนที่สามไม่เชื่อในเรื่องของศาสนาอยู่แล้ว ดังนั้นจึงให้ความสนใจเป็นพิเศษ ตั้งใจอยากจะชี้แนะเธอให้มากสักหน่อย บทวิเคราะห์ ในท่ามกลางการบำเพ็ญปฏิบัติธรรม เรื่องราวต่างๆที่ต้องสัมผัสเจอเจอไม่ใช่เรื่องง่าย หรือตายตัวไม่แปรเปลี่ยน ดังนั้นจำเป็นต้องใช้ปัญญามาวินิจฉัยให้ถูกต้องเที่ยงตรง ใช้ปฏิปทาน ไหวพริบ ปรับเปลี่ยนตามสภาพการ พลิกแพลงไปตามสถานการณ์ จึงจะดำเนินได้อย่างไม่ติดขัด และประสบความสำเร็จอย่างสมบูรณ์ พระอาจารย์จี้กงเมตตา หนึ่ง เคล็ดลับการปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความจริง ปฏิบัติต่อผู้อื่นได้อย่างสมบูรณ์ ทำให้ญาติธรรมเกิดความใฝ่ธรรม มั่นใจในการตื่นแจ้งธรรม สอง เคล็ดลับในการรู้ใจคน เข้าใจกระจ่างความในใจ สภาวะแวดล้อม กิริยาวาจาของญาติธรรม แล้วอาศัยหลักธรรมมาปรับส่งเสริมเขา สาม เคล็ดลับในการพิเคราะห์คน สำรวจดูศีลธรรม จริยา ความประพฤติการบำเพ็ญของคนคนหนึ่ง ถ้าเห็นมีแววเป็นบุคลากรก็ผลักดันหนุนส่ง อรรถธรรมตามความเหมาะสมของบุคคลกล่อมเกลาตามบุญสัมพันธ์ ครับผมก็จบเสร็จสิ้นแล้วในตอนที่เจ็ดนะผมเดี๋ยวเราต่อตอนที่แปดกันนะครับผม นิทานเรื่องนี้มีทั้งหมดสองเล่มนะครับผมขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีครับ